เราต้องมาทำอะไรแบบนี้ข้าว่าพรุ่งนี้มันไม่กล้าไปโรงเรียนแน่เลย
อย่าให้ข้าเห็นว่าท่านแต่งตัวอย่างนี้เล่นกับลูกนะ
อยากให้ข้าเห็นเหมือนกัน
เอาเรานอกบทไปนานแล้ว
ข้า โอเคเอามาเข้าบทกันดีกว่าข้าอยากกลับบ้านแล้ว ท่านว่ามาเลย
มันถึงได้แล้ว
คือเจ๊กกับแขกมันไม่น่าจะอยู่บนเวทีด้วยกันได้
เดี๋ยวตีกันนะเอาเป็นว่าท่านเป็นใครอ๋อท่านจะไปไหนเนี่ย
ข้ามาตามหาจริง ข้าเสียศูนย์ละขอข้า
เริ่มใหม่ขึ้นไปเริ่ม
ข้าจำได้ละ ข้ามาตามหาดินแดน ข้ามา ขอโทษนะครับพอดีพ่อแม่มาดูด้วยเลยเสียศูนย์พอสมควร ข้ามาตามหาดินแดนแห่งความสุขท่านรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน
ดินแดนแห่งความสุข ก็ที่นี่ไงที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ
ที่เนี่ยทุกคนมีความสุขใช่ไหมครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
แสดงว่า
ข้าก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ข้าเอาให้ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วท่านน่ะเชื่อไหม
เข้าเพลงเลยใช่ไหม ข้าเชื่อแล้ว แล้วเธอล่ะเชื่อไหม
ณัฐพลศรีจอมขวัญครับ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งให้คุณชายครับ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ช่วยผมร้องด้วยนะครับเพลงนี้ วันนั้นถ้าฝนไม่ ตก ถ้าฟ้าไม่มืดมัว และถ้าตัวฉันไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วเธอไม่ได้มายืนอยู่ข้างฉัน เราก็คงไม่มีโอกาสได้พบกัน ฉันเพิ่งได้รู้ รักเป็นเช่นไร ความสุขที่แท้ รู้สึกแบบไหน เธอคงจะคิดว่ามันบังเอิญใช่ไหม โอ้ได้โปรดอย่าสงสัย เพราะในโลกนี้ยังมีสิ่ง มากมายที่ไม่มีคำอธิบาย ช่วยร้องหน่อยครับ เธอคิดเหมือนฉันไหม ว่าความรักของสองเราได้ถูกกำหนด ไว้ ก่อน และชีวิตของเราก็ถูกวางไว้ให้พบกัน แล้วเธอจะเชื่อไหม ว่าหัวใจของฉันนั้นเฝ้ารอเธออยู่ ในทุกทุกวัน และจะรอจนถึงวันนั้นที่ฝันเป็นจริง ผมขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมรอแฟน พร้อมกัน ขอบคุณครับ โอ้ ฉันเพิ่งได้รู้รักเป็นเช่นไร ความสุขที่แท้ รู้สึกแบบไหน เธอคงจะคิดว่ามันบังเอิญใช่ไหม โอ้ได้โปรดอย่าสงสัย เพราะในโลกนี้มีสิ่งอีกมากมายที่ไม่มีคำอธิบาย โอ้ เธอคิดเหมือนฉันไหม ว่าความรักของสองเราได้ถูกกำหนด ไว้ ก่อน และชีวิตของเราก็ถูกวางไว้ให้พบกัน แล้วเธอจะเชื่อไหม ว่าหัวใจของฉันนั้นเฝ้ารอเธออยู่ ในทุกทุกวัน และจะรอจนถึงวันนั้นที่ฝันเป็นจริงเธอคิดเหมือนฉันไหม ว่าความรักสองเรานั้นได้ถูกกำหนด ไว้ก่อน และชีวิตของเราก็ถูกวางไว้ให้พบกัน แล้วเธอจะเชื่อไหม ว่าหัวใจของฉันนั้นเฝ้ารอเธออยู่ ในทุกทุกวัน และจะรอจนถึงวันนั้นที่ฝันเป็นจริง ขอเสียงเราลองแบนสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ คอยคนรัก พี่ก้อ ณัฐพล ขอบคุณครับ